เอา
เอาเรื่องไหนก่อน
เออจะสัมอะไรก็
คุณเป้ยอยากจะพูดเรื่องไหนก่อนให้โอกาส
<laughs>
แล้วกับคุณเป้ยเลือกเลือกเรื่องก่อน
เป้ยคิดว่าคุณติคงมีอยู่ในใจอยู่แล้วตั้งแต่วันนั้น
อ่ะไม่งั้นเอาเรื่องที่เป็นไวรัลเมื่อสองวันที่แล้วกับคุณหมอเมื่อวานกับคุณหมอก็นี่คือยังไง
คุณหมอคุณแม่
อืม
ทุกคนรู้อยู่แล้วก็มีหลาย ๆ คอมเมนต์ก็บอกอยู่แล้วว่า คือคุณหมอเมฆอะค่ะ ไม่มีอะไรเลยค่ะ
อ๋อ
เป็นคุณหมอที่สนิทแล้วก็ดูแลเป้ยมานานนะคะ
ไม่ใช่คนส่งดอกไม้ใช่ไหมคะ
ก็เลยสนิท ไม่ใช่ค่ะคนละคนค่ะ
คนส่งคนส่งมาเป็นเด็ก
อ๋อเฮ้ย
อุ้ย
พี่ติเขาพูดค่ะพี่เป้ย
พี่ติเธอไม่ได้อยู่ใต้เตียงฉัน
คนดังค่ะเป็นดารา
พี่
อืม มีคลิปมาแบบมาจีบอะไรอย่างเงี้ยพี่เพราะว่า
หมายถึงคุณหมอเหรอคะ
ใช่
คุณหมอไม่ได้จีบค่ะ คุณหมอมีลูกมีเมียแล้วค่ะ
อ่ะไม่งั้นพออยากเราเป็นข่าวไปแล้วเขารู้สึกยังไงบ้าง
อ๋อเคลียร์
เขารีบส่งข่าวมาให้เป้ยดูเลยค่ะ
เขาบอกส่งส่งของมาว่า
ว่า
เป้ยก็บอกว่าเป้ยเสียหายนะเนี่ย
โอ้
เออ
เขาเสียหาย อุ้ย คำถามพิชินัน
<laughs> ก็ไม่มีอะไรค่ะ ก็เป็นคุณหมอที่สนิทกันค่ะ สนิทกันมาสี่ห้าปีแล้ว
อืมเป็นไงบ้างพอหนุ่มๆคนไหนใกล้เราคนก็จะจับโยงว่าคนนี้แหละคน
เป็นข่าวหมด
เออก็พอพอเป็นอย่างนี้ก็เลยเริ่มรู้สึกว่าเอ้ยหรือว่าเป้ยต้องระวังตัว
นี้แหละ
อ๋
เออระวังตัว
อ่าใช่
อ
อย่างรูปที่เราลงนี่ก็คือ
หวานนะ
รู้
คนที่เข้ามาต้องระวังใจเลยนะ
เออ
รู้อะไรคะ
โอ้แต่ละรูปที่เราลง
ก็ไม่ธรรมดาเนาะ
เออ
มันแซ่บอะเนาะคนอะ
อ่ะอย่างอย่างย้อนกลับนอกจากคุณหมอแล้วอย่างคอมเมนต์ที่สามีเรามาเมน
อ่า
ใครเดี๋ยว ตีถ้าพูดชัด
อดีต อดีต
อดีตสามี
อดีตสามี
ๆเออเธอพูดตก
อ่าอดีตพ่อของลูกเออเอออดีตพ่อของลูกอดีตสามีมาเมน
อุ้ย หลังจากลงรูปสวยๆเซ็กซี่โชว์ไหล่โชว์ใจเบา
เอาจริงๆไม่รู้จะตอบว่าไงเลยอ่ะไม่มีคำตอบสำหรับเป้ยเลยอ่ะเออ
ๆเออ มันเป็นยังไงพอเจอพอเจอคอมเมนต์นั้นเข้าไปปุ๊บ อาการ
ก็งงนิดนึงอะค่ะก็ก็อ่ะได้ด้วยเหรอเอออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่มีอะไรอะค่ะแล้วพี่พี่คิดว่าไงอะคะ
เออเออ ใจ
แต่เขามองว่าห่วง
ฮะ
ของกลาง
ห่วงกลาง
แล้วคิดว่าไงล่ะคะ
เป้ยคิดยังไงล่ะจ๊ะ
อุ้ย
ก็ไม่รู้สินะ
เออ เป็นยังไงเป็นยังไงพอเขามาเม้นอย่างเงี้ยมันมันรู้สึกยังไงแล้วมันเป็นไวรัล
แล้วพี่พี่คิดว่าไงอะคะโอเคไหมเกินไปปะ
อ่า
ตีคิดว่าไง
ใจ ใจใจเราว่ายังไงบ้าง
ก็สวยงามตามท้องเรื่องอ่าก็สวยงามตามท้องเรื่องค่ะก็
เออ สวยงามตามท้องเรื่อง
ไม่มีอะไรก็ขำๆก็มองเป็นเรื่องตลกไปเอออะไรอย่างเงี้ย
แต่บางคนมาคอมเมนต์ที่เขาเมนต์มาเห็นไหมไม่เห็นแต่คนมองว่าเขาอยากได้เรากลับไป
โอ้
เคยให้สัมภาษณ์แล้วอ่ะ นาฬิกาไม่เดินทวนเข็มค่ะ
โอ
<laughs> ฉะนั้น้ไม่มีค่ะ
อ่าอย่างเวลาเขามาเม้นแซวเราอย่างเงี้ยเราเป้ยมองยังไงบ้าง
เอาจริงๆไม่ได้คิดอะไรเลยแต่ก็ มันก็เป็นจังหวะโบ๊ะบ๊ะเหมือนกันเอออะไรอย่างเงี้ยก็ขำๆไปอะค่ะ
เออ
ไม่ไม่ได้คิดว่าเขาจะคิดอะไรยังไงด้วยก็มันก็เป็นสไตล์ปกติของเขาที่เขาชอบแซวอยู่แล้วอะค่ะ
จริงๆต้องมีห้ามไหมคะหมายถึงว่า inbox หมายถึงว่าแบบทักไปส่วนตัวว่าแบบห้ามแบบคอมเมนต์เราหรืออะไรอย่างเงี้ย
หมายถึงเวลาเขามาหยอดเราเนี้ยเรามีคุยกับเขาไหม
ไม่ไม่ได้คุยเรื่องนี้ไม่ได้คุยเรื่องนี้เพราะว่าเข้าใจว่าเขาหมายถึงอะไร เข้าใจว่าเขาคิดอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็จะไม่ไปสานต่อหรือไม่ไปต่อยอดกับสิ่งสิ่งนั้นอาเห็นแล้วก็กดไลค์ไปเอออะไรอย่างเงี้ยก็แค่นั้นเอง
แต่พออยาก เออ แต่ไม่อยากจะแบบเม้นกลับหรือว่าให้มันดูเป็น
คือคือเราเรามองว่าเราเราจะคุยกันเฉพาะกิจอะค่ะ เท่านั้นแต่ถ้าเกิดเรื่องนี้ไปว่าก็เหมือนเป็นเพื่อนกันไถ่ถามกันแล้วก็แซวกันเท่านั้นเองไม่มีอะไรไม่ต้องคิดมากหรอกค่ะเดี๋ยวผู้หญิงคนใหม่ของเขาจะหึง
อุ้ย
เฮ้ย อ่ะแล้วผู้ชายของเราก็ไม่หึงเหรอ
อุ้ยแรงมากเลย
อุ้ยแรงแรงเลย
ข่าวลือเขาบอกว่าพี่เป้ยมีแฟนเด็กจริงเปล่า
โอ้ยไม่เอาไม่ถาม
โอ้ย
เออ
โอ้ย
ไม่ได้แล้วถามออกไปหันมาซื้อเลย
คำถามต่อไปค่ะ
คำถามต่อไป
ไม่ย้อนกลับมาเมื่อกี้คอมเมนต์พอมันโอเคมันคอมเมนต์แค่สองคนแต่พอมันออกที่สาธารณะคนก็จะตีความเข้าใจผิดตรงนี้เราซีเรียสไหมอ่ะ
อืมไม่ซีเรียสล่ะเพราะว่าเอาจริงๆคนใกล้ตัวก็จะรู้อยู่แล้วอะค่ะว่าว่าสถานะเป็นยังไงแล้วก็ เราก็คิดว่าภาพมันก็ชัดอยู่แล้วอะไม่ต้องมีอะไรต้องบอกมากอะค่ะแล้วก็เป้ยก็คิดว่าไม่มีอะไรต้องคุยแบบ มันเป็นเรื่องไร้สาระสำหรับเป้ยอะนะเออ
แล้วจริงๆ status ล่าสุดของพี่เป้ยคืออะไรคะตอนนี้
ไม่งั้นจริงๆพี่
status หัวใจ
เออ status คือสวยค่ะ
ไม่ใช่ค่ะมีแค่โสดกับมีคนคุยค่ะ
เอออุ้ยแรงมากเลยอะ
แรงอีกแล้วแรงทุกคำถามงงมากเข้าวงการเมื่อ
อะไรทุกคำถามเลย
เอาเป็นว่าตีตีพูดแล้วกัน
วาน โสดกับมีคนคุย
เอาละ
หรือไม่ก็มีคนคุยกับมีคนที่มีคนคุยกับมีแฟนไม่เอาโสดแล้ว
จะให้จะให้เรียกว่าอะไร
หนึ่งหรือสอง
ก็นี่ไงมีคนคุยกับมีแฟน
มีคนคุย
มีคนคุย
เป้ยไม่ได้พูดนะ
เออ
อ่ะหนูพูดให้มีคนคุยเออ
เออพี่เป้ยมีคนคุยแล้ว
โอ้ยแรงมากไม่ต้องขยี้ค่ะ
<laughs> แล้วคุยสนุกไหม
เออ
ก็ อี อาร์ ดีค่ะ
เออ
เด็กเด็กมันคุยเป็นยังไงบ้างไม่ใช่แบบคนที่คุยอ่ะ
โอ้
คนที่คุยสิ <laughs> อย่าอย่าอย่าชี้นำอย่าชี้นำ
อ๋อ
เขาไม่เข้าใจผิดใช่ไหมกับการที่สามีมาหยอดเราอะไรอย่างเงี้ยมาเม้นเราอ่ะ
อดีตอดีตอดีต
อดีตสามีเขาผิดผิดที่เราขอโทษ
โอ้เธอเนี่ย เดี๋ยวคนเข้าใจผิดหมด ก็ไม่ไม่ได้คิดอะไรมากค่ะอ่าอันนี้ตอบถึงสัมมนาไม่ได้คิดอะไรมากคือคนมันเหมือนเป็นเพื่อนกันอะเนาะ
แล้วชีวิตทุกวันนี้ happy ไหม
ก็ ชีวิตทุกวันนี้ happy แล้วฉะนั้นเราจะไม่มีแบบ เหมือนกลับไปหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่มีแล้วค่ะฉะนั้น ไม่มีการต่อยอดหรือไม่มีการหวนกลับไม่มีอะไรทั้งนั้นค่ะ
แล้ววันนี้เขามาด้วยไหมคะ
อุ้ย
ใช่ค่ะ ไม่มา
อ๋อ
ไม่มา
ไม่แล้วเราโกรธแบบมีห่วงแม่ไหมหรือว่ายังไง
ก็ยังห่วงเหมือนเดิมค่ะแต่ว่าเข้าใจบริบทการทำงานของแม่ค่ะแต่ว่าปรินี้ support เต็มที่
หมายถึงอยากให้แม่มีแฟน
หมายถึงว่าเรื่องการทำงาน
ก็พูดไม่จบไม่หยุดพูดทำไมเนี่ย
โอ๊ย
เออ งงมากอยู่ดีดาราจะด่าแล้วก็ถามกันอยู่
ค่ะ ตี๋ว่าไงอีก
ไม่มีอะไรจ้าก็คือเราพร้อมเมื่อไหร่ที่เราจะบอกว่าเปิดเผยเรื่องความรักหมายถึงว่าแบบว่า
ไม่ไม่รีบไม่รีบเลยปล่อยเป็นตามธรรมชาติค่ะใช้เวลาเยอะเลย
หรือมันอยู่ในขั้นตอนการจัดลำดับคิวเลือกอยู่เพราะว่ารูปที่เราลงไปมันค่อนข้างที่จะแบบว่า
ตอนนี้ทำงาน ทุกอย่างตอนนี้มาจากตีหมดเลยไม่เกี่ยวกับเป้ยเลยนะคะ
มาจาก
มาจากตีคนเดียวเลยค่ะให้เครดิตตีค่ะ
แต่รูปที่ลงมันได้อยู่นะ
อะไรนะ
รูปที่ลงมันได้
ก็คือยังไม่พร้อมเปิดตัว
ไม่ใช่ไม่พร้อมเปิดตัว มันต้องใช้เวลา
เออ
ก็เดี๋ยวก่อนไม่ได้รีบตอนนี้รีบทำงานอย่างเดียวส่วนเรื่องอย่างอื่นก็ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะ
เขาถามว่าถือเคสไหม
ถือเคสไหม
ไม่มีถือเคสค่ะไม่ได้ท้อง
เฮ้ยอุ้ย พี่จะถามว่าพี่เป้ยจะแต่งงานเหรอ
ไม่มีจะแต่งงานอะไรมาจากไหน
เสียงสูง
ขึ้นเสียงสูงสิไม่มีแต่งงานเดี๋ยวก่อนบ้าเปล่าไม่มีค่ะไม่ไม่มีนะคะ
แต่เขาถามว่าทำไมสวย
ก็ตามนั้นนะคะโสดแล้วก็สวย
เพราะหลายคนมองว่าในไอจีลงแต่ละรูปคือสวยทุกรูป
ขอบคุณค่ะเข้าแอปพรีเมียมค่ะ ไม่มีโฆษณาขั้น
จริงเหรอเรายังใช้แอปอีกเหรอสวยยังเป้ย
ก็มีบ้างแหมมันก็ต้องมีบ้างนิดๆหน่อยๆเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ
ไม่งั้นไม่งั้นสวยยังเป้ยต้องใช้แอปส่วนไหนที่มันจะต้องพึ่งแอป
อย่างวันนี้เป็นสิวก็อาจจะต้องตบนิดนึง ฝากพี่ๆช่วยรีทัชให้หน่อยนะคะ
แล้วอย่างอื่นน่ะอย่างอื่นน่ะ
อย่างอื่นโอเคเป๊ะมากค่ะ
เออ
อะไรนะคะ ฮอร์โมนยังบับเพื่อมอยู่ ฮอร์โมนยังทำงาน ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคไหม ขอบคุณพี่เป้ยค่ะพี่เป้ย